ยินดีต้อนรับสู่ ไม่ใช่ ยินดีต้อนรับสู่ Skibidi Toilet มีคนตายเยอะ Secret Agent อยู่ตรงนั้น
ไม่กลัว
เอ้ย
นี่นะนี่แบบเป็นคนยันเยอะ
มาทำไมวะ อุ้ย เกือบพังรถเราได้แล้ว รถเรา
นี่แน่
แทงกูทาพวก
อร่อยถูกใจ
เออ อันแน่หลบแบบดิจิตอลเหรอ
ไปเลยจ้า
อยากรู้เส้นโยใช่ไหมล่ะ วะ อยู่ตรงไหนวะอ๋อด้านหลังมึงไง เยี่ยมไปเลยมาคำหน่อย
ตะกี้หำใหญ่กันนี่แหละเอาไปกิน ตอนนี้หำใหญ่กว่า
ยะ
นี่แหละ กูโดนตบหน้าแล้วกูอยากโยนยินดีด้วย กูเบื่อว่าฆ่าก็ฆ่ากูเลย
มึงจงหยิบสบู่ขึ้นมา
ไอ้กูไม่หยิบนี่แหละเออ
ฮะ นี่ไง
ไอ้อย่ามึงขี้โกงมึงขี้โกงทำไม
ยา เอ้ย
นี่แหละ easy
มึงมาออกไป ผลักเลย
นี่เจอโอ้ย
แกไม่รอดแน่
นี่เน็ต
คนอีสาน
easy easy noob ก่อนเลยปะ
โอ้เดี๋ยวอะไรแทงหน้าอกกูวะ อะไรแทงหน้าอกแชทฟิกเกอร์อะ
เดิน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 
มันดูไม่ปลอดภัย มันดูไม่ปลอดภัย
อร่อย
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน บ้านนามาอยู่กรุงลาอีสูงลุย
นี่แน่ เอ้ยผัดได้นี่แน่ผัดเลย เอามาตุยเอ้ย
อีสาน เมื่อคืนเมื่อก่อนเขาก็ยังหาวนอน
ลิซ่า
คนอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากอีสูงลุยลาย
ด้านแดนอาจารย์แดนนะมึงทำไม
มึงทำคนอีสานตาย
นี่แน่ มันยังไม่ตายด้วยซ้ำ เอ้ย
มึงทำคนอีสานตาย
นี่แน่ ตีนอร่อยมากเหรอ
ว้าวว้าว
ราดหัวคุณผู้ชมครับ เอ้ยโดนปั่นหน้าแล้วตู ว่าไงประยุทธ์เดี๋ยวฉันจัดการเองนี่แน่
อย่า
อร่อยถูกใจ
ออกมาทำไม
อนามัยดูดลืม
คัน
จีจีบอยนูบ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 ไม่ต้องการหมอแจ๊
เอามันนึกฟอดิโด
เอ้ยทำไมไม่กักขวทำไม ต่อเลย
คนอีสานบ้านนามาอยู่กรุง
ต่อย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  เอ้ยเล นี่แน่
บุกคอกู
นี่แน่
นี่มันกิสกิวิคิโตะไม่ใช่แล้ว
เอ้า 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 เอ้าถ้าจะมานานขนาดนี้มานานๆกว่านี้ได้ไหม
เดี๋ยวครับพี่ไททันทีวีครับ เดี๋ยวพี่ไททันทีวีมาเร็วๆกว่านี้มาเร็วๆกว่านี้มึงมีเหี้ยอะไร
ตอนนั้นบ้ามาตั้งหนักตอนนั้นบ้ามาเร็วกว่านี้นะ
เฮ้ยพี่
เอออาจารย์แดนโต โอ้ย กูจะไม่ตีละ
ทำไมนายยังไม่ตายเหรอเดี๋ยว
โอ้ เจ๊ ตุ้มตุ้ม
ไม่เหลือเศษซากสักหนึ่งแทรกอ้าวไม่ใช่แทรกไอ้ ยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตายสวัสดีพี่ใหญ่ อะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง
อย่าแทนตูอย่าแทนตู อะไรเจอเขียนเรื่อยเขียนจออะไรนี่แหละจะไม่ได้จากอนิเมะ
มึง เดี๋ยว ไปไหน
ชีมันเปียกตีนก็เข้ามา
มันไปไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำหน่อยนี่แม่ ไม่ใช่
คิดทำไมจะคิดทำไมเอาต่อมาทำงอยนี่แม่
บักงาขัวมึงทำกูแขนด้วง
เชนเจอแน่เชนเจอ ขวดลาใช้ดี
ซ้ายแล้วกัน
โอ้
ตัวอะไรอ่ะ
หน้าตามันนะเอ้ยมันเห็นกูทำไม
เดี๋ยว
ไอ้หลบได้ easy รอด
มันหลบได้เหรอ ไปจังใดไม่ไปใส่
เจ๊ไม่หลบเนี่ย โอเคจะพูดยาวๆยืดเส้น
อีสาน มาแล้ว
เห็นแล้วบอลด้วยเดี๋ยวมา
ไงล่ะ มึงเคปะล่ะ อ้าว โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ มีแค่เดียวนะโอเค มึงต้องการที่อะไรอีกมา โอเคหยิบ RPG มาเลย
อร่อยอร่อย
ไป skibidi skibidi skibidi
อาปากขาเลยดู
<laughs>
อาปากขาเลย
ดูหน้าจีแมนดิ ดูหน้าจีแมนดิ
อาปากขาเลย
อ่ะไม่ต้องไม่ต้อง เอ้ยฉันจะไปทันไหมเนี่ยรอฉันด้วย
นี่นะโดนเลื่อยปัดไป
อย่าเพิ่งไม่ฉันไปไม่ทัน
นี่แหละนี่แหละ โอ้ย เอาไปกินเป็นไงล่ะเอ้าดับเฉย โอ้โห นี่มันกระสือตัวใหม่นี้นะโจ
พี่ข้างรักจะชอบไหมเนี่ย
นี่แหละ อี หยุดปัง ไปแล้ว
ทำได้ไงเนี่ย
พี่ได้คิว
เฮ้ย
ควบคุม
มันเป็นไปได้เหรอเนี่ยโหดขนาดนี้ เอาเลย เอาเลยไม่ใช่เอากู
นี่แน่ บัตรฟุตอัปเดตนะบอกแค่นี้ บอลฟุตอัปเดตและอื่นแล้วแขนขาดโอ้ย ชีเป็นแล้วก็คือ
โอ้ตบมือดังแปะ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 
แปะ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 
เสียงดังยิ่งกว่าสปีกเกอร์แมนตบอีก
เกมแล้วแน่คน
นายพาฉันเข้าไป หาพ่อมึง โอเค แกไม่รอดเนี่ยคนอีสาน
เออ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 
ว้า easy
เออ
แกไม่รอดเนี่ย กด
อีสาน
เดี๋ยว Skibidi ห้อง เดี๋ยวที่ห้องมันอยู่ตรงนี้
บัตรฟุตอัปเดตแล้วจ้าเพิ่งเห็นตะกี้นี้เอง
เดี๋ยวฉันช่วยเอง นี่แน่ อ้าว นายทำได้ไงเยี่ยม เฮ้ย
โอ้ยกลันดูเน็ตวิทเอ้ยเอ้ย
แกไม่รอดแน่
เออ เออ
คนอีสาน
เอ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปกันไม่กัน
รีบไป
นายได้พลังมาจากอะไร ได้พลังมาจากว้าฮ่าฮ่าเฮ้ย อะไรอะ
ลืมเปิดเสียงในการเล่น
เฮ้ย แกไม่รอดแน่เดี๋ยว
เอ้ยลากของนี่ไปดีกว่า
เฮ้ยนี่มาดูกันเลย ฮะ
ไปที่ช่องสกิบิดีทอเลตและต่อแล้ว
นี่มัน เฮ้ย
สกิบิดีดับดับดับอีอีสกิบิดีดับดับดีบดีบสกิบิดีดับดับดับ
มันทำอะไรกันน่ะ เดี๋ยวนี่มันเป็นหน่วยเสียสละเหรอเนี่ยสารพิษแล้วก็พุ่งชน
เติมที่แพ็คดีไหมนะ
เราไม่สู้เลยเราไม่สู้เลยเราต้องรอก่อนนะพี่ร้านคาเมล่า
เติมอะไรขอต่อละ ต้องไปเติมอะไรดีนะ
ไหน เฮ้ย
เอ้ยมีคนบุดมาฉันมาจัดนั้นไอ้แกไม่รอดแน่จะฆ่าคนจะตาย
เอ้ย มันมา ไอ้นี่แหม
เออ เออ
วิ่ง
นี่แน่
โอ้ jetpack กู มึงทำ jetpack กูด้วง ไปกัน ว้า
แกไม่รอดแน่
เออ
คิดว่าพี่
แกไม่รอดแน่แทน
เหรอ โอเคหยุดพูดเดี๋ยวว่าเรื่องเกมต่อละ
ไม่ใช่ถูกเบอร์10มั้ง มา
โอ้ยเจ็บ
เยี่ยม
ให้รถใจแม่ก็ต้องไม่กูกำลังเล่นรถดีมอนอยู่เฉยๆเลย
คนหล่อมา
กูกำลังเล่นรถดีมอนอยู่ก็ใช้ของความเจริญ
เอ๊ะ แกไม่รอดแน่ คนนี้ซะ